สวัสดีครับ อยู่กับหนุ่มก็อตสายจก เช่นเคยครับ วันนี้พามาขุดบ่อนะครับ 20 เมตรคูณ 20 เมตรหรือเปล่าไม่รู้นะ ผมก็ไม่แน่ใจนะ ถ้าแก่เขาไปรับงาน จากที่ผมกะเอาประมาณ บ่อลูกนี้น่าจะประมาณ 20 เมตรคูณ 20 เมตรนะครับ ลึก 2 เมตรครับ ความลึกนี่รู้อยู่ครับ เราใช้แมคโครกัน 3 คันนะครับ จากที่เราเคลียร์ริ่งพื้นที่ ตรงนี้เสร็จก็รับขุดบ่อต่อเลยครับ ของผมน้ำมันหมดครับ จอดไว้ก่อนวันนี้ <laughs> 5 โมงพอดีครับ 5 โมงเย็นนะ ถึงเวลาเลิกงานพอดี แกผมเลยรับขุดบ่อลูกนี้รับจบครับ พอดีรถเรายังไม่ย้ายกลับสักคันครับ จากเคลียร์ริ่ง พื้นที่ตรงนี้เสร็จ เลยรับขุดบ่อต่อครับ มุมโดรนหน่อยครับ <laughs> มุมสูง พื้นที่ที่เราเคลียร์ริ่งไปนะครับ โอ้ได้จากไรนะ <laughs> กำลังพากันกำลังเช็คที่นะครับ ว่าได้กี่ไร่ ที่เคลียร์ริ่งไปนะครับนี่ครับ ลมก็เริ่มเย็นๆเนี่ยครับ อากาศเย็น จะเข้าหน้าหนาวเต็มตัวแล้วครับ คันที่ผมขับก็ <laughs> น้ำมันจะหมดครับ น้ำมันไม่พอ รถมันแรงเกินนะครับ น้ำมันเลยกินกว่าเพื่อนนะ <laughs> นะพี่น้องนะ <laughs> รถผมมันแรงเกินนะ <laughs> แต่งานช้ากว่าเพื่อนนะ <laughs> คุยเล่นกันไปครับ <laughs> ขุดบ่อครับ พรุ่งนี้น่าจะจบนะครับ ไม่ถึงครึ่งวันนะครับ อันนี้ก็เริ่มขุดประมาณบ่าย 2นะครับ แต่เราใช้3คันนะครับ ขุด <laughs> ลมแรงมากครับผม วันนี้เราก็ทำอยู่ที่อยุธยาเช่นเคยครับ นิคมโรจนะ เขาน่าจะให้ถ่ายนะพื้นที่นี้เพราะว่าเราเป็นคนมาทำงานครับ เราถ่ายเฉพาะหน้างานเรา <laughs> อย่าจับผมเด้อผมถ่ายในนิคมเนี่ย <laughs> พูดเล่นครับ ถ่ายเฉพาะหน้างานครับเราไม่ไปยุ่งกับส่วนในโรงงานของเขานะครับ เดี๋ยวพาไปดูมุมล่างกันบ้างครับ พากันมาดูมุมล่างกันบ้างนะพี่น้องนะ มุมล่างภาพไม่ค่อยสวยเลยครับ ต้องไปดูใกล้ๆนะ ดูใกล้ๆนะพี่น้องนะ โอ้ อันนี้135ครับ นี่125ครับ มุมล่างภาพไม่ค่อยสวยนะครับเดี๋ยวไปอยู่มุมบนดีกว่า มุมนี้ดีกว่าเห็นทั้งสองคันเลย แล้วแต่คนนะครับ แล้วแต่สูตรใครสูตรมันครับบางคนก็จะยืนดึงข้างเอานะครับจะสวยกว่า แต่ถ้าแบบนี้ก็ได้ครับแบบรวดเร็ว พอดูได้ครับ แบบนี้ลูดข้างลง แต่ถ้าจะให้สวยโชว์รอยฟันหน่อยต้องดึงหาตัวครับ นี่เราเอาให้เร็วที่สุดครับ สูตรใครสูตรมันครับ เทคนิคมีหลายอย่างนะครับ แล้วแต่คนขับแต่ละคนเขาจะใช้ โชว์ให้ดูของเราอีกครั้งนะครับ คันที่เราขับที่ผมขับนะ <laughs> ที่หนุ่มก๊อตขับ100 กว่าไร่ครับเคลียร์ลิงเสร็จก็รับจบขุดบ่อนะครับ ส่วนทีมงานที่เหลือก็จอดอยู่ข้างบนนู่นนะครับ รอเช็คอยู่ว่า เคลียร์กันได้กี่ไร่นะครับนู่นครับ หลังไอ้บูมกันนู่นนะครับ มีสองสามคันนะครับ จอดอยู่นู่นก็มี ซูมิโตโม่ นู่นแมคโครเล็กนะครับ ที่มือแมคโครบังอยู่นู่นนะครับ หลายคันครับทีมงานเรามาช่วยกันครับ มันลุมครับ <laughs> เราไปชมอีกมุมหนึ่งกันบ้างครับ ชมหลายๆมุมจะได้ไม่เบื่อนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มก็อตสายจก ด้วยนะครับ <laughs> ขอบคุณคนที่เข้ามาติดตามและรับชมช่องหนุ่มก็อตสายจกด้วยนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับผม ช่องน้องใหม่ครับเพิ่งหัดทำนะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ